พูดสิมิกกี้
มิกกี้เดี๋ยวที่นี่หนาวมาก มิกกี้ไม่มาดีแล้ว
โปรยหิมะให้มิกกี้ดูหน่อยมิกกี้ น้ำแข็งใสอร่อยมาก สุดยอด ดูสภาพพี่กายพี่กายพี่กายดูโอ้โหดูพี่กายดิมองลูกตาไม่เห็นเลยเขาคนหรืออะไรนั่นน่ะ <laughs> ดีดี ดีดีกระโดดเอาโปรยกระโดดลูกโปรยสูงๆกระโดดอู้โปรยอีกค่ะ โปรย อู้ โปรยนะ อ่ะ อ่ะ
แก้วมาอัดวิดีโอกับน้องก่อนมา
มาเร็วเดินมาเดินมาเร็วมาเดินมา
ไม่ใช่เพลงมาถ่ายกับน้องหน่อย
มาเดินมาเร็ว
ของฟ้าคนเดียวก็พอแล้ว
มาเดินเร็วมาเดินมานี่เดินมานี่เร็ว แล้วถ่ายวิดีโอตรงนี้เร็วมาเดินมา เอาแม่ถ่ายตามมานี่ถ่ายวิดีโอเนี่ย